ละโงกบานพี่น้อง สอดมุมเสาสิเอาได้บ่ครับพี่น้อง โอ้ขาวครับพี่น้อง สองจุ่มนิดหน่อย โอ้ขาวครับ โอ้ขาวพี่น้อง พอแล้วพี่น้อง บานกับจูมอยู่น้ำกันครับพี่น้อง นี่เขาบ่เอา ขาดอกพี่น้อง จุ่ม จุ่มงามอยู่พี่น้อง พอแล้วพี่น้อง งามครับ พอแล้วครับพี่น้อง เห็ดผึ้งนกยูงครับพี่น้อง สองดอกแล้วครับ อืม งามครับ พอแล้วครับ ละโงกเหลืองครับพี่น้อง สองจูมครับ พอแล้วครับพี่น้อง ไข่ละโงกขาวครับ ไข่หนึ่งพี่น้อง กำลังโผล่นะครับ พอแล้วพี่น้อง พอไข่ครับ ไข่ละโงกครับ พอแล้วครับพี่น้อง โอ้ขาว ดอกงามๆเลยครับ มันเสาร์กับสิบานเนาะพี่น้อง พอแล้วพี่น้อง เป็นละโงกเหลืองนะครับ กำลังเป็นไข่พี่น้อง มูลเสาร์ก็พอดีแล้วครับ จุ่มกันไปเลย เป็นจุ่มเลยพี่น้อง หลายดอกอยู่ครับ อืมหน่อยนึงก็ติดพูแล้วพี่น้อง งามครับ พอแล้วพี่น้อง ลีดีครับ โดนเทียพอพี่น้อง ดอกหนึ่ง โอ้ดอกนี้ใหญ่อยู่พี่น้อง ว้า มีสองดอกนะครับ พอแล้วพี่น้องโดนโดนพอดเพีย เป็นดอกบานนะครับ โดนพ่อเทียพี่น้องดอกบาน โอ้บานนะพี่น้อง บานแล้วครับ บานเขาสิเบากุมันโบเบ้าขามันนะครับ พอแล้วนะครับพี่น้อง เป็นไข่แล้วงอกเหลืองโอ้ยยิ้มนะพี่น้อง ดอกงามนะครับ เป็นไข่ งามอยู่พี่น้อง แต่มันเป็นละโงกเหลืองนะครับ ถ้าเป็นละโงกขาวนี่ เด้งที่ดีหลายพี่น้องมันดอกใหญ่นะครับ ละโงกเหลืองมันดอกน้อยครับ แต่ก็ได้ก็เลยพี่น้องว่าจะพ่อ จุ่มนึงครับ เป็น ล่อหินนะครับ โอ้เนาะ เออเลยเลยครับ สองจุ่ม พอแล้วนะครับพี่น้อง จุ่มเดียวนะครับ หน่อยงามๆ พอแล้วครับ พอแล้วครับพี่น้อง ละโงกเหลือง ดอกเดียว ง่ายดีด้วยล่ะ โอ้โหขาวครับ ยังมาจะโดนนะพี่น้อง แล้วก็พอ ดอกเดียวคอละ โอ้ขาวพี่น้อง สามจุ่ม จุ่มนี่สูงไง โอ้ขาวครับ หมานหมาน นี่นี่